เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเครงารพของชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของฝัน Mau balik.